ไปสำนีก็งามอยู่ครับครับผม ปาด ครับ ครับหัวงามๆครับ อุ
มาเริ่มเล้
ย
ย
หัวบักใหญ่บักยาว
อะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาพบปะกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับผม ครับวันนี้หนุ่มน้อยพามาเขาป่าหาเลาะขุดมันแซงคือเก่าแล้วครับผม มาหอดป่าแล้วนะครับลมก็แห้งแห้งพี่น้องมื้อนี้มีลมพัด มาครับเดี๋ยวไปถารุ่นถาชมน้ำกันนะครับ ว่าสิหมานบอพี่น้องมื้อนี้สิได้มันหัวงามให้พี่ให้น้องเฮาเมืองบอนะครับผมเดี๋ยวไปถารุ่นถาชมน้ำกันเลยนะครับ ครับมาถ่ายมึงหัวแรกพี่น้อง ครับ
ใส่ รุ่นไข่ขี้แกมเอา เอามาถึงตะลูกับตา
ครับโอ้ย หัวงามอันนี้ไข่ไก่ ปาดหาเบิ่งมันแม่หัวนี่
ไป ห้ามซับนะ เป็นแฟนซับเย็ดตีนี่ แข่งคน
ปาด
เฮ้ย เอา
โอ้มันสิหัก อุ
มาเริ่มเล้
ย
ย
หัวบักใหญ่บักยาว
อะ
ปาด คุณนะอุ้ย หัวงามงาม
อยู่น้ำตัวไหล ไป กูสว่างน้ำมึงกันได้
<laughs> นี่ถ้าเบิ่งหัวนี่ของแท้นี่
เอาเอาเอาไกลๆนี่ลูก
นี่ของแท้นี่
เอาไกลๆลูกเอ
เอ้
อ
ยขึ้นแล้วหูหนาอุ้ย
หัวแหลมปิดเลย
นู่นน่ะ อุ้ยหูหนา หัวงาม
ดุนดุนดุนหัวงามลูก เอาตัวตุ่นไงมัน
ๆอ่าเอาโอ้ยหักคือ
ไปไปเฮ็ดยังไงนอกจากมันหักหมาตัวนี้มาเบียดกูบ่นี่
ก้นหัก
ฮะ
อืม งามอยู่
งามอยู่หรอก
มาหัวนี่อู้หัวงามอยู่ ปาดพูดนะ
ไป
<laughs> งามอยู่พูดนะหัวงามงาม
งามอยู่งามอยู่กัน
มามาหัวนี่ ถ้ามึงใหญ่ส่ำใด บ่ใหญ่ ไอ้ส่ำนี้ก็งามอยู่ครับนี่ มาครับหัวนี้ครับผม ครับหัวงามๆครับอุ้ยพุ่นนะ สับไปบาดไปหน่อยหนึ่งครับอุ้ย พุ่นนะครับ หัวงามๆเลยครับ ครับ หัวนี้ครับผม โอ้คือหักแล้วอุ้ย หักแล้วครับ จะเสียดายครับ ครับผม สองหัวนี้ครับ นี่ครับอุ้ยหัวนะ งามๆครับ แพ็คคู่พี่น้องแพ็คคู่ งามครับผม ปาดมันครับ หัวนี้พี่น้อง ปาดหัวยาวๆครับผม นี่ครับ โอ้ยแบบยาวเลยหัวนี้พี่น้องเอ้ยพุดา หัวยาวๆครับผม ปาดครับ หัวนี้ครับผม ปาด นี่ครับโอ้ย หัวยาวๆนะครับผมปาด นะครับ มันๆครับผม หนุ่มหน่อยได้มันหัวยาวๆครับมื้อนี้ มันแซงมันปลานะครับ ครับผม อีกหัวหนึ่งครับ ครับ ครับหนุ่มหน่อยเดินทางกลับมาหอดบ้านหอดเฮือนแล้วนะครับผมนี่ครับผลงานการขุดมันแซงของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับผมได้หัวงามๆอยู่ครับ ครับหนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปนี้นะครับ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของหนุ่มน้อยนะครับผม ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ